สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาอัปเดตหนูในฟาร์ม ฟาร์มของแม่ต้อยนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าแม่ต้อยบ่เคยได้เลี้ยงได้เบิ่งดอก มีแต่ลูกชายเบิ่งจ้ะ จำว่าเป็นฟาร์มของเพิ่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดไว้ให้ลูก การเลี้ยงการให้อาหาร การเข้าสม การแยกก็มีแต่เพิ่นเฮ็ดจ้ะ น้องเต้ลูกชายแม่ต้อย เดี๋ยวไปถามเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่ เลี้ยงมาแปดเดือนแล้ว ขยายได้จักบ่อแล้วเนาะ อ่าเจ้าของฟาร์ม
สวัสดีครับ
จ้ะ ลูกชายสุดที่รักข่อยพี่น้อง
ครับผม
<laughs> อายุสิบเจ็ดปี
ครับ
เรียนสิจบแล้วล่ะ จบปวส
สิจบ ปวสแล้วครับเหลืออีกเทอมหนึ่งครับ
เทอมนี้ก็ฝึกงานพี่น้องก็ได้อยู่บ้านนำพ่อแม่
ครับ
นอนอยู่บ้าน อาชีพเสริมเนาะลูกเนาะ
แม่นครับ
เพื่อมันอนาคต
อาชีพเสริม แต่บ่ทันได้หลักดอกตอนนี้
เออ
อาจบ่ได้บ่แน่
บ่แน่ ถ้าตลาดมันบ่มีโควิดมีหยังอาจสิเป็นรายได้หลักให้เราก็ได้
<laughs> ครับ
อืม อันเริ่มต้นเลี้ยงสองคอก
สองคอก
เอามาราคาหกพันห้าร้อยบาท
ครับ
จากน้ำยืนฟาร์ม
ครับ
วันที่สิบ
สิบธันวา
ธันวา จำได้ว่ารัฐธรรมนูญ
ฮอดมื้อนี้ก็แปดเดือนแล้วนะครับ
แปดเดือนพี่ทั้งพี่
นี่ฟังนี่หนู
ออกลูกแม่ก็มี ออกโตะกำลังออกก็มี
เปิดต้นนั้นล่ะเบิ่งเลย
อืม
นั่น
สายเปิดได้สาย
เปิดฝานั่นล่ะ
เออ
นี่บอก
บ่ต้นเจ้าจับนั่นล่ะ
บอก
เออ นั่นล่ะ
อืม
โอ้โอ้ยเฮ็ดดีเนาะ
<laughs>
เออ บาดนี้ผ่านมาแปดเดือนนี่ได้จักคอกเลยลูก แม่บ่ได้มาเบิ่งนำจักเทื่อ
นับ นับได้สามสิบเจ็ดคอก
สามสิบเจ็ดบ่อเนาะ
ครับสามสิบเจ็ดบ่อ
บ่อที่มีหนูนี่เด้อ
ไปเดี๋ยวมันออกลูกใหม่ใจใจ
อืม
หมู่นี่กะหมู่ปิดไว้นั่นบ่ทันมีหนูครับ
ไป
โอ้
โอ้มันอันนี้บอก
กำลังออก
กะหมู่นี่นี่
ตัวนี้พ่อ
หมู่ที่เขียนไว้นี่ครับ
โอ้ นี่นี่นี่
หมู่ที่เขียนไว้สิมีหนู
โอ้ ตัวที่เขียนไว้ก็มีหนู
ครับ
เปิดให้เบิ่งแหน่ลูก ให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่ หน้าตาหนูน้องเต้ฟาร์มน้องของน้องเต้ของแม่ต้อยนี่ล่ะ
ตัวนี้ขายไปมื้อนั้นล่ะ
โอ
รุ่นเดีย้วกันกับตัวนี้
บ่
แต่ว่าอายุก็บ่ทันได้ดอก
ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวแม่ลูก
ขายให้เพิ่นซื่อๆ ตัวผู้ครับ
ตัวนี้คือหนูขุนแม่นบ่
แม่นครับ
โอ
ขุน
้
พ่อแม่
อ๋อพ่อมันก็อยู่นี่
อายุกำลังได้สามเดือนกว่า
จ้ะ
เป็นเลี้ยงมันก็สิได้
ๆประมาณสี่เดือนจั่งเอาออกขาย
โอ้
ให้หนูมันน้ำหนักได้
อืม ถ้าสี่เดือนนี่ประมาณจักขีดลูก
ก่อน ประมาณอยู่นี่ที่เฮ็ดได้ก็ประมาณสี่ขีด โอ้
สี่
สี่เดือนนี่เจ็ดขีดแปดขีดครับ
สี่เดือนเจ็ดขีดแปดขีดเนาะ
ครับ
โอ้
เดี๋ยวนี้กำลังได้ ห้าขีด
อืม
ห้าขีดหกขีดประมาณนี้
ครึ่งโลเนาะ
ครับ
ถ้ามันได้น้ำหนักหลายเฮาก็สิได้ราคา
ครับ
ก็ราคาขายก็
ขายขีดละ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทครับ คันคั่วให้กะสามสิบบาทครับ
เออ
สั่งเป็นขีดเลยครับ
จ้ะ ก็ได้ขายอยู่เด้เนาะ
ครับก็พอได้ขายอยู่
เริ่มได้ขายแล้วแม่นบ่ลูก
ได้ขายแล้วครับ
การขายการหยังก็มีแต่ให้เพิ่นเฮ็ดเองเลยพี่น้อง
กะ
คืออยากเฮ็ดอาชีพให้ลูก
ครับผม
สร้างอาชีพให้ลูกเพราะว่าเรียนจบมาก็จักสิมีงานเฮ็ดหรือบ่
ครับ
ก็อยากให้ลูกอืม
แต่ตอนนี้ก็บ่ บ่ทันมีหนู ขายดอก
จ้ะรุ่นแรกขายได้
อีกเดือนกว่าๆ
เริ่มที่คัดออกเป็นหนูเนื้อรุ่นแรกขายได้จักโตเหรอรุ่นแรก
ห้าโต
ห้าโตเนาะ
ห้าโต
พี่น้องเฮาเอาไปลองชิมเบิ่งแล้ว เพิ่นมาซื้อซ้ำ
เพิ่นมาซื้อซ้ำอีกหากบ่มีหนูขายให้เพิ่น
เออ <laughs> ใหญ่บ่ทัน ก็คือมันบ่ทันอยู่โตเนาะ
แม่นครับ
ช่วงนี้กำลัง
กำลังขยายขยายให้หนูเราหลายๆเลยนะครับ
กำลัง ขยาย โอ้
แล้วก็สิคัดเอาตัวพ่อแม่พันธุ์เพิ่น ตัวที่ดีๆนะครับ
ไว้ถ้าให้พี่น้องเฮานำ
ครับ
ผู้ใดสนใจก็ ทักมาสั่งจองล่วงหน้าพอเฮ็ดได้ให้เพิ่นได้บ่ลูก คิดว่า
ประมาณประมาณจักเดือน
ห่วย คัน ตัวผู้มันสี่เดือนกว่าพุ่นใด
แต่
ตัวผู้สามเดือนกว่ากว่าสามเดือนกว่าเออเออรอต้องรอเนาะ
ตัวผู้พร้อมสมนี่ก็มีอยู่แต่ตัวแม่บ่ทันมี ครับ ประมาณอีกสองเดือน
โอ
สอง้สามเดือนสิได้อยู่
อีกประมาณอีกสองสามเดือนเนาะ
ครับ สิพอดีเลย
จาก เออก็คือ มื้อนี้ถ่ายคลิปวันที่เท่าใดล่ะ
มื้อนี้วันที่สิบหก
สิบห้าสิบสิบห้ากรกฎาคมเว้าบ่ตรงกันล่ะเด้
สิบห้าหรือสิบหก
มื้ออื่นเลขออกสิบหกมื้อนี้วันที่สิบห้า
บ่ <laughs> ว่าแต่มื้อนี้เลขออก
เออ ว่าบ่ มื้อนี้สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกสี่เนาะ
ครับ
มาถ่าย อันอืม ถ้าแม่นอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์คือรออีกสองเดือนแต่ว่าสั่งจองไว้ได้
ครับ ครับ สั่งจองไว้ได้
ทางใดล่ะลูก
ผมก็ ทั้ง เฟซบุ๊ก ก็ได้นะครับ แอดเข้ามาวัฒนพัฒน์วาปีทะนะครับผม
จ้ะ ชื่อจริงนามสกุลจริง
ครับ เป็นภาษาไทยนะครับ
เป็นภาษาไทย บักลาสิขายคู่ละเท่าใดล่ะลูก
คู่ละเจ็ดร้อยครับ
คู่ คู่ละเจ็ดร้อย
ครับ
ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ครับหรือ
พาเบิ่งแหน่หนู
หรือว่าเอาแต่ตัวผู้ก็ได้
เออเอาแต่ตัวผู้ตัวแม่ก็ได้
ตัวละ ครับ
บ่ได้จำกัด
ตัวละสามร้อยห้าสิบครับ
โอ้ตัวละสามร้อยห้าสิบ
ครับ
จ้ะเพิ่น
นี่ตัวนี้ ตัวนี้กำลังเอาเขาคู่นี่
เออเออเออเบิ่งเบิ่ง
นี่
เบิ่งตัวหนูแหน่งามส่ำใดจังสิกล้าเฮ็ดให้พี่น้องเฮาได้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ จับได้บ่ลูก บักลาจับได้บ่
ตัวนี้บ่
กล้าจับบ่เออ
จับได้อยู่นี่
เออจับขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง โตประมาณเท่าใดเนาะจักขีดเนาะโลอยู่บ่ตัวผู้ลูก
จะนะ
เขาทางหลังมันเด้อเห็นน้ำยืนฟาร์มเพิ่นเฮ็ด
นี่
เออนี่
ตัวนี้กะโลประมาณโลครึ่งนี่
ประมาณโลครึ่ง
สั่ง สั่งไว้
อืมก็เคยเอามาสั่งแล้วแม่นบ่
สั่งน้ำหนักไว้ ครับ
โตตัวนี้เป็นตัวผู้เนาะ
แม่นครับ
ก็สิประมาณรุ่นนี้แม่นบ่ลูกที่สิเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้ได้
รุ่นนี้ครับ
เออบาดนี้ตัวนี้มันจักเดือนละลูกได้เขียนอายุมันไว้บ่
อายุ ตัวนี้จักเดือน
ที่เขาคู่กันไว้นี่
ที่เขาคู่กันไว้บ่
เออ
นี่เอาลงวันที่
โอ้เอาลง
เอาลงวันที่สิบเอ็ดเดือนเจ็ด
อืม
ได้สองสามมื้อ
อืมอืม แต่ว่าอายุตัวผู้ก็ต้อง
แต่
สามเดือนครึ่งขึ้นไปเนาะ
แม่นครับ
จั่งเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้พี่น้อง
แต่อยากให้ดีกะ
อืม
โดนกว่าหัน
แม่นสี่เดือนพุ่นก็ได้ห้าเดือน
ห้าเดือน หนูเขาสิใหญ่เต็มที่
เออ
ตัวนี้ก็ออกนี่
กำลังออกบ่
แม่นครับ อันเขาเอาลงวันที่หก
อืม
ออกวันที่สิบนี่
สิบ
หกเดือน เดือนหกเนาะแม่นบ่
อืม
แล้วก็ออกวันที่สิบเดือนเจ็ด
โอ้ เบิ่งละ
พุ่นกำลังกินนมอยู่
โอ้นั่นเด้กำลังกินนมอยู่พี่น้องบ่เห็นดอก อ่ะแดงยังแดงๆอยู่
พุ่น
เฮาเลี้ยงแบบบ่แยกคอกแม่นบ่ลูกนี่
แม่นครับ
อืม
เลี้ยงแบบบ่ได้แยกคอกเลย
เออ ถือว่ายากบ่
กะบ่ยากครับ
เลี้ยงหนูการเลี้ยงหนู
บ่ยากเลย
เลิกจาก ไปฝึกงานมาเนาะ
ครับ
ไปเข้างานจักโมงยามมื้อเช้าเว้าให้พี่น้องฟังแหน่
ไปเข้างานสองโมงครับเลิกงานห้าโมงครับ
เซาะ เออได้มาเบิ่งมันตลอดบ่
กะ เบิ่งแค่เวลาทุ่มกว่าๆครับ
โอ
ทุ่ม้กว่าๆลางมื้อกะ กะมาฉีดน้ำส้มควันไม้ให้เพิ่นแหน่
อืม
ยามหัวค่ำประมาณนี้นะครับ
ช่วงเสาร์อาทิตย์แม่นบ่
ครับ
ฉีดให้ ทุกอาทิตย์อยู่บ่ลูก
ทุกอาทิตย์ครับ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้ว่าว่าสิฉีดอีกอยู่
อืม
ฉีดแล้วก็ถ่ายคลิปให้ พี่น้องเฮาเบิ่งให้ลุงป้าน้าอาเฮาเบิ่งนะครับ
เออเออ ก็ฝากติดตามช่องเพิ่นนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อช่องลูกชายแม่ต้อยน่ะชื่อช่องว่าจั่งใดลูก
ครับ ครับ สตอไลฟ์สไตล์ครับผม
สตไลฟ์สไตล์
คนติดตามก็ สามพัน แล้วนะครับก็ขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณหลายๆเนาะ
นะครับ
จ้ะ
ที่เข้ามาติดตาม
จ้ะ
<coughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งทางหลัง
ลุก ไป มีทั้งเบิดสามสิบเจ็ดบ่อแล้วบ่ลูกสามสิบเจ็ดบ่อข้อยก็
ครับ
มีแต่นั่งขายของเด้อพี่น้องมีแต่ลูกเฮ็ดข้อยบ่รู้ดอกกำลังได้มาเบิ่งมาขายมาอั่นถ่ายคลิปเพิ่นนี่แหละ ทางนี้รวมกันบ่ลูกสองหม่องบ่สามสิบเจ็ด
แม่นครับ ร่วมกันเลย
เออ
กับตัวทางหน้า อันนี้ก็ออกคือกัน
อืม
พู้น
อุ้ยเฉลี่ยแล้วต่อแม่นี่จักโตลูก
มันเฉลี่ยบ่ได้
เฉลี่ยบ่ได้ถึงสิบบ่
ตัวของเราสิบเอ็ดก็มี
บ่
เก้าก็มีแปดก็มี
โอ
เจ็ดก็มี
้ จ้ะ
ห้าก็มี
แบบใดมันดี
สี่ก็มี
สี่ก็มีบ่
ครับ
อืม
สองตัวก็ยังมี
โอ้ แต่ว่าบ่ทันมีลูกโทนแม่นบ่
ครับ
อันฟาร์มบ้านคำกลางเพราะว่าถ้าตัวใดออกลูกโทนประจำเพิ่นสิคัดออกมาเป็นหนูเนื้อเลยเดะ
แม่นว่าสิแต่ว่าตัวนี้ว่าสิสมลองเบิ่งอีก
อืม
เอาเข้าคู่เบิ่งอีก
เออ มีปัญหาบ่อันหนูเอาเข้าคู่แล้วมันมันบ่ท้องบ่ออกลูกจักเทื่อนี่ลูกมีบ่
ก็มีอยู่ครับนี่
บ่
ตัวนี้ลดน้ำหนักนี่
โอ้
มันอ้วนโพด
มันอ้วนโพด
นี่ เขียนไว้เลยนะครับ ลดน้ำหนัก
จ้ะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเดือนหกแล้ว
อืม
แต่ว่าตัวนี้หนูมันโค้งใหญ่แฮงตัวแม่
โอ้ ตัวแม่สิใหญ่แรง
พู้น
เอาแต่หญ้าให้กินคือเพิ่นว่านั่นบ่ลูก
แม่นครับ
อืม
เอาแต่หญ้าให้กินเลย
มันลดลงบ่แนมเบิ่ง
ก็ลดลงอยู่
อืมอืมอืมลดลงแล้วก็จั่งสิเอาเข้าคู่กับตัวผู้ใหม่บ่
ครับ รอตัวผู้อยู่
เออ
ตัวผู้หมู่เหลืออยู่ก็อายุน้อยกว่าเพิ่น
จ้ะ
ต้องให้ตัวผู้อายุหลายกว่านะครับ
โอ้
แค่ลางตัวอายุหลายกว่าตัวผู้ก็บ่สู้ก็มี
อืม
มื้อนั้นเอาลงแล้ว ตัวผู้มันย้านก็เลยเอาออก
โอ้ มีปัญหาอุปสรรคบ่เลี้ยงมาแปดเดือนนี่
ที่ว่ากัดลูกกัดหยังบ่
เออเออกัดลูกกัดหยัง
กัดลูกก็มีอยู่
มีอยู่บ่
แต่ก็บ่เคยกัดแบบเบิดคอกนะครับ
อืม
เคยแต่แบบหมู่ลูกตัวใดที่มันบ่สมบูรณ์นะครับ
โอ้ มันกัดทิ่มลูกหลอดจั่งซี้บ่ลูก
ครับ
โอ
ตัวที่น้อยกว่าหมู่เลย เพิ่นกัดถิ้มเลยนะครับ
้ จ้ะ
เพิ่นคัดออก
โอ้ เพิ่นคัดเองเพิ่น
ครับ
ก็บ่เป็นหยังแม่นบ่แนวนั้น
บ่เป็นหยังครับ
โอ้ มีหนูเรามีตายมีหยังนำบ่ลูก
ก็มีตายอยู่
โอ้
นี่บ่นี่ แต่ว่า
มันก็เป็นปกติเดะล่ะเนาะแม่นบ่
แม่นครับ
ทุกฟาร์ม
มันกัดกัน ตัว
อืมอืม
เข้าคู่ไว้หลายเดือนนะครับ แต่บ่ออก
อืม อืม
มื้อหนึ่งมาเพิ่นกัดตายถิ้ม แต่ว่าเอาออ้กแล้ว
โอ เอาออกแล้ว
บ่นี่ เอามาไว้นี่
บ่
นี่
อืม
ตัวนี้คู่เพิ่นตัวผู้
อืม อุ้ย มาใหญ่แรงแท้ปูตัวนี้เฮ็ดคูหรูอยู่
ตัวนี้ใหญ่แรง
เออ คิดว่าสิเป็นไปได้ดีบ่ลูกคิดว่าความคิดเจ้าของ
ความคิด
ผู้ผู้ที่ดูแลนี่ เอายามมาพี่มันย้อนแสงนี่
ก็คิดว่าสิ
สิดูแลธุรกิจตัวนี้ไปได้บ่คิดว่าประคองไปได้บ่
ก็เบิ่ง ก็ประคองไปได้อยู่ครับก็ถือว่าได้อยู่
เออ บ่มาทางนี้แหน่ลูกมันย้อนแสง เป็นรายได้เสริมเนาะ
ครับ
เรื่องค่าอาหารเรื่องหยังเด้ลูก
ค่าอาหารผมคิดเบิ่งนี่ เจ็ดมื้อต่อสอบ
เจ็ดมื้อต่อสอบ
ครับ
หนูสามสิบเจ็ดบ่อนี่แม่นบ่
ครับ
อืม สอบหนึ่ง
สอบหนึ่งเท่าใดล่ะห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อยสิบบาท
ห้าร้อยสิบบาท
มันขึ้นราคาอีกเด้พี่น้องราคาอาหารหนู
ขึ้นเรื่อยๆครับ
โปรตีนสิบหกเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าหนูเราก็ขายขายออกนำ
เออ ถ้าว่าขายแพงก็คือ อาหารมันแพงเนาะ
แม่นครับ
สิขายถูกกว่านี้ก็จักสิได้ทุนหรือบ่
อันอยู่นี่ก็ให้แต่หัวอาหารอย่างเดียวครับ
อืมอืม
บ่ได้ให้แนวอื่นเลย
จ้ะ
ให้แต่หัวอาหาร
เออบ่ได้ให้อย่างอื่นเสริม
ครับ
ให้เฉพาะหญ้าเฉพาะตัวที่ลดน้ำหนักแค่นั้นบ่ลูก
แม่นครับ
เป็นหญ้าแนวใด
หญ้า หญ้าอิหยังล่ะเพิ่นเอิ้น
นี่บ่หญ้าแนมเห็นทางหลังหญ้าเนเปีย
หญ้า แม่นครับ
โอ้
เอาต้น
อาหารเราให้มื้อจักเทื่อละลูก
มื้อละเทื่อครับ
มื้อละเทื่อ
เวลาทุ่มครึ่ง
เวลาทุ่มครึ่ง
อยู่นี่ ครับ
เวลาที่เราง่ายแล้วเนาะ
ครับ เวลาปิดร้านเลย
เวลาปิดร้าน
ปิดร้านแล้วก็มาให้
ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดหลายอย่างพี่น้อง
นี่มื้อหนึ่งนี่อาหารนี่เบิดส่ำนี่
โอ้ มื้อละคุนี่
นี่ นี่
มีเหลือมีหยังบ่ลูกอาหารในบ่อมัน
ก็มีเหลืออยู่ กำลังบ่ก็เหลือ
ถ้ามันกินเหลือเราก็ให้น้อยลงบ่
นี่ ครับ
โอ
นี่
้
เบิดมื้อละส่ำนี่ล่ะบ่เต็มคุดอก
อืมอืม จ้ะ
ตัวใดที่
อืม
ตัวแม่ใกล้สมมันอ้วนแรงเราก็เบาๆอาหารลง
เออ
เพราะว่าอ้วนหลายมันเพิ่นก็สมบ่ติดนะครับ
อืม เศรษฐกิจซุมื้อจักสิเฮ็ดหยังเป็นอาชีพได้
ครับ
คิดว่าอันนี้มันง่ายแล้ว มันบ่ได้มาดูแลมันเบิดมื้อเนาะลูกเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ใช้ทุนแหน่คือเป็นหัวอาหาร
แม่นครับ
หัวอาหารก็คือเรายังบ่ทัน มันยัง
ระบบก็การเงินอิหยังเราก็บ่ทันได้บ่ทัน
อืม เออ บ่ทัน
เรียบร้อยอยู่
รายได้มันบ่ทันคงที่แต่ว่าก็เริ่มได้ขายแล้ว
แม่นครับ
เริ่ม เริ่มได้ค่าอาหารแล้วล่ะพี่น้อง
ครับ เดี๋ยวอีก
ถ้า อีกจักสามเดือนสี่เดือนเนาะจั่งค่อยมาอัปเดตมาเบิ่งว่ารายได้มันคุ้มค่าบ่
ครับผม ผู้ใดที่อยากได้หนูพันธุ์นะครับก็สั่งจองเข้าไว้
เออ
เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้อย่างดีเลยนะครับ
มีบริการส่งอยู่บ่
บริการส่งบ่ได้ส่งครับให้มาเอาเองครับ
ให้มาเบิ่งหนูเองเนาะ ถ้าพอใจจั่งเอาแม่นบ่ลูก
ครับ ครับผม
โอ้
ถ้าพอใจจั่งเอา
คู่ละ เจ็ดร้อยแค่นั้น
ครับผม หรือว่าเอาแต่ตัวผู้
จ้ะ
ตัวผู้สามร้อยห้าสิบครับ
เออ
ตัวแม่ก็คือกันสามร้อยห้าสิบ
ตัวแม่ จ้ะ
ครับ
เอาแต่เลือกเอาผู้เอาแม่ก็ได้
ครับผม
หนูเนื้อก็บ่ได้ส่งเนาะ บ่ทันได้ส่งพี่น้องมันบ่ทันหลาย
ครับ ครับผม
จ้ะ
ก็มีแต่คนบ้านเจ้าของล่ะมาซื้อมาอุดหนุนก่อนนะครับ
แม่น <laughs> ก็
ก็ส่งบ่ทันเป็น
ส่งบ่ทันเป็น
ครับ แนวซีนแนวหยังก็บ่ทันมีคือเพิ่น
เออ บ่ทันมีทุนซื้อตู้แช่
ครับ
ให้เรารู้ว่า หนูเฮามันรสชาติดี เห็นลูกค้ามาซื้อซ้ำนี่ก็คือผ่านแล้วเนาะลูกเนาะ
ครับ ครับ นี่ตัวนี้เพิ่นออกสิบเอ็ดตัว
บ่
นี่
ป๊าดโธ่ จักมื้อแล้วนี่ เดือนแล้วบ่ลูก
นี่วัน
วันเกิดมัน
ออกวันที่เก้าเดือนหก
โอ้ เดือนแล้ว
เดือน เดือนจักมื้อเดือนห้ามื้อ
เดือนหนึ่งแล้วเนาะ อืม นี่พี่น้องเอาสมบูรณ์ทุกตัวอยู่ตัวนี้ลูกนี่
นี่ สิบเอ็ดตัว แม่นสมบูรณ์อยู่
อืมนี่
หมู่นี้ล่ะคิดว่าสิเอาเป็น
โอ้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
จ้ะ ต่อไปเนาะ
แม่นครับ เพราะว่าช่วงโตเพิ่นก็ยาวนะครับ
อืม จ้ะ
ผมเลือกหาหนูโครงที่มันได้นะครับ โครงสร้างก่อน
โอ้
ตัวนี้นี่
เบิ่งรู้เลยแม่นบ่ลูกว่าหนูเป็นตาเอาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าหนูขุน
ครับ
เราต้องแยก
ครับผม
โอ้
นี่ออกรุ่นกันสามมื้อ ตัวนี้ออกวันที่หกเดือนหก
อืม
เบิ่งติล่ะ เบิ่ง
โอ
ตัวน้อยกว่ากันเล้ย
อืมอืมอืม
ตัว
ม่วนนี่เป็นหนูขุนบ่บัดนี้
แม่นครับ
แน่นอนเนาะ
หนูมัน
เออ
เกรดมันบ่ได้
เกรดบ่ได้ โอ้
อันนี้ลูกแรกนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าตัวสิบเอ็ดนี่เราเอามาแต่สองคอกแรกเลย
โอ้
แม่เข้าเลยตัวนี้
เออ เฮาเอามาสองคอกนี่ เฮาก็สมไขว้กันบ่ลูก
แม่นครับ สมสลับกันไปเรื่อย
อืม สลับกันไปเรื่อย
แต่สมไปสมมาลางเทื่อก็งงไปแหน่
งงไปแหน่เออเออ
เพราะว่าหลายบ่อแรง
จ้ะ ต้องมีประวัติเนาะหนูต้องต้องต้องติดเด้พี่น้องนี่
ครับ
ต้องจำเป็นต้องมี
ติด วันที่ตัวนี้ก็ออกแล้ว
เออ อืม
นี่พ่อเพิ่น นี่ ตัวนี้พ่อเอามาพุ่น
โอ้ย ใหญ่คักเฮ็ดคูรูอยู่ อืม อยู่ผู้เดียวเลยบ่นี่
อยู่ผู้เดียวเลย
อืม
เดี๋ยวถ้าแยกออกก่อนสิเอาลงเลย
มีมันหนู หนูมันหายมันหยังบ่ลูก
ก็มีแน่ครับ
บ่
ก็มีแน่
เฮ็ดจั่งใด
ตัวนี้แก้บ่ได้เลยครับ
บ่
แม่น
เอาไว้เป็นหนูขุนอย่างเดียวบ่หรือจั่งใด
หนูเป็นหนูเนื้อเลย
อืม โอ้ หนูเนื้อเลยเว้าผิดพี่น้อง
นี่ตัวนี้ก็จับเพิ่นเล่นดูอยู่
อืม
ลางตัวก็มีหายแน่
บ่ สามสิบเจ็ดบ่อนี่ต้องต้องมาเปิดเบิ่งทุกบ่อซุมื้อแม่นบ่ลูก
แม่นครับ
มาให้อาหารเนาะ
ให้อาหารเบิ่งว่าเพิ่นใหญ่ขึ้นบ่หรือเป็นจั่งใดนะครับ
อืม
เดี๋ยวสิจับขึ้นให้เบิ่ง
จ้ะ
เสร็จแล้ว นี่
อายุเท่าใดนี่ลูก
โหจักเดือน ออกวันที่ยี่สิบสองเดือนห้า
ห้า หก เจ็ด สองเดือนเนาะ
ครับ หุ่นนี่ซ้ำโตเดือนกว่าๆเลย
อืม อืม
ซ้ำเดือนห้ามื้อเลย
โอ้
ตัวนี้แยกแม่แล้วนะครับ
เออเออ ก็ถือว่าบ่ยากจนเกินไปเนาะลูกเนาะ
ครับ
บางคน มันก็สิยากนำเรื่องการตลาดล่ะ เวลาหนูออกลูกดีๆหลายๆนั่นมีพี่น้องเรากังวลอยู่ว่าสิขายจั่งใด
แม่นครับ อันดับแรกเลยก็โพสต์ลงเฟซครับ
อืม ลงเฟซให้หมู่บ้านเรานี่ล่ะรู้เนาะ
ลงเฟซ อย่างน้อยก็พี่น้องเรานี่ล่ะลุงป้าน้าอานะครับบ้านเจ้าของเพิ่นมาอุดหนุน
อืม จ้ะ เออ
ก็ขอบคุณเพิ่นนะครับ
จ้ะ บักหลากังวลบ่เรื่องการตลาดนี่ลูก ถ้าสมมุติหนูเราหลายๆนี่
เรื่องการตลาด ก็คิดคิดแหน่อยู่
ก็คิดๆแหน่อยู่เพราะว่ามันโควิดนั่นวะ
แม่นครับ
<laughs> ก็เป็นกำลังใจให้เกษตรกร
ครับ ครับผม
ผู้อื่นก็สิคิดคือเรานี่แหละเนาะ
ครับ
ถ้าช่วงสถานการณ์ปกติคนก็สิกล้าใช้เงิน
ครับ
ก็สิกล้าซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้อง อันนี้ก็ไผก็ save คือกัน
แม่นเซฟคือกัน
save เงินในกระเป๋า ช่วงนี้ถ้ามีหนูจั่งใดก็จั่งอัปลงเฟซให้พี่น้องเราเบิ่งได้เด้อ เพื่อเพิ่นเข้ามาติดตาม
ครับ ครับผม
จ้ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
ครับ
ไผสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูก็จั่งคอมเมนต์มา
ครับ
อาหารยี่ห้อใดที่เราใช้ฮึ
อิหยังเกาะ
อาหาร
เซฟฟีดบ่
เซฟฟีดพี่น้องเป็นอาหารหมูเด้อจ้ะเด้อลืมบอกมีพี่น้องหลายคนคอมเมนต์มาอยู่
ครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์
เซฟฟีดเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดโปรตีนสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
มื้อถ่ายทำนี่ราคาสอบละห้าร้อยสิบบาทพี่น้อง
ห้าร้อยสิบบาท
อืม ขึ้นไปเรื่อยๆละอาหารหนู
ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
จังว่ามีบางคนว่าขายแพงแห้งหนู หนูเนื้อเนาะ
ครับ
ถ้าผู้มากินเพิ่นบ่ว่าแพงซ้ำพี่น้องสองร้อยห้าสิบก็ได้
แม่นอยู่ ลางคน
เออ เพราะว่าตัวหนึ่งห้าขีดนี่ตัวใหญ่แห้งเลยกินห้าคนอิ่มเนาะ
ตัวใหญ่เติบครับ แม่นครับ มื้อนั้น
ห้าขีด
มื้อนั้นเฮ็ดกินนี่ ลองเบิ่งรสชาติก็ถือว่าพอได้นะครับ
เออห้าขีดก็ร้อยสามสิบเนาะลูกเนาะร้อยยี่สิบห้าบาทพี่น้องแม่นบ่
ครับ ครับ
อืมหาคนกินห้าคนอิ่ม
ครับ
ร้อยยี่สิบห้าบาทกะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะขอบคุณพี่น้องเฮานะลูกจ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า
ครับ